ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องน้าหนึ่งนะครับ ออนทัวร์ พาน้าอ้อมาหาหวยกันนะครับ ทางที่วัดไหนครับแน่นอนครับวัดพระธาตุวาโยไปเดี๋ยวไปหาที่จอดก่อนนะครับ มาครับหาที่จอดได้แล้ว นี่นะครับโบสถ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ อืมไป วันนี้เราจะมาขอหวยกันนะครับ งวด วันที่ หนึ่งพฤศจิกายน นะครับไป ไปดูติดตามกันต่อไปนะครับพี่น้องครับ ตลาดกันดีกว่า ทางเข้าของกิน เดี๋ยวค่อยมาดู เลขเด็ดกัน ขอก่อน ไปก่อนอื่นก็ไปไหว้พระก่อน เขาก็ยังมีความคึกคักกันอยู่นะแต่ว่าบางตาลงไปเมื่อก่อนนี้แน่นมาก
ยังยังยังไม่ได้
อะ
ยังไม่ได้เต็มที่ ที่ตกมาแถวนี้
ดอกไม้ตรงไหนล่ะ ไม่รู้ นู่น นี่ แม่ไปซื้อมา โอ้โหนี้ ฟ้าฝนครับล่มมาก
ทางวัดห้วยทรัพย์พระธาตุวโยนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่มาทำบุญทางวัดท่านเดินทางกลับขอให้เดินทางกลับปลอดภัยคิดอะไรขอให้ท่านสมดังปรารถนาคิดเงินขอให้ท่านได้เงิน
นี่นะครับ
คิดทองขอให้ได้ทอง
นี่ครับนั่นหนึ่งนั่นหนึ่งเคยขึ้นไปถึงยอดนู่นเลยนะครับ
ใครที่มีหนี้มีสิน ขอให้ท่านหมดหนี้หมดสินไวๆ
จะมีที่เก็บอัฐินะครับผม
ขอให้บารมีขององค์พ่อปลดหนี้คุ้มครองปกปักรักษา ท่าน ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันทอดกฐินของทางวัดห้วยน้ำซับพระธาตุวโย ท่านใดมาในวันนี้แล้วนะครับต้องการร่วมบุญกฐินนะครับกับทางวัดเพียงท่านร่วมทำบุญทอดกฐินหนึ่งร้อยบาททางวัดจะนำวัตถุมงคล
ผมก็ มากันเรื่อยๆนะครับผม
เป็นเงินทอดกฐิน
มาครับแปะทองกัน โอ้โห แปะด้วย เป็นเหลืองอลาม เหลืองอลาม มา ไปเดี๋ยวไปเขย่า ไม่ใครไปล้วงไปไปล้วงตรงไหน โต๊ะล้วงกันเพียบเลย นะครับพุทธศาสนิกชนหลั่งไหลมาวันนี้วันออกพรรษาด้วย มา หัวสินี่ รับไปล่ามัน อ่าวางให้ใครดี นั่นหนึ่งก็จะล้วงมั้ง
เอามีน้อยจัง
น้อยจังมีครบเปล่า อ่านี่จะครบอยู่ สาม ศูนย์ ไปครับได้แล้วครับ
ว่ามันได้ยังไงวะไข่มุก
ฝนตกแล้วครับ อ๋อมีอารมณ์มาไป โอ้พระเจ้าจอร์จ มาเร็วกับเร็วครับไป ไป
ตีเอ็ดครับ
นี่นะครับ
รู้ไหนครับ
ดูครับดูทางเดินครับ ไปหา นะครับ
ตกเลยค่ะ
เฮ้ยเขาผมน้ำมนต์แล้วหลวงพ่อผมน้ำมนต์ทั้งงาน โอ้พระเจ้าจอร์จ ส่งหนักแล้วด้วย เอาไงขึ้นรถก่อนไหม ไปขึ้นรถก่อนดีกว่าไปครับ เดี๋ยวค่อยไปหาเลขกันขึ้นรถนี้ก่อน <laughs> นี่ครับหลวงพ่อพรมน้ำมนต์นะครับออกพรรษา น้ำมนต์ก้อนเบลเลอร์เลยครับ ไปขึ้นรถเลยครับอ๋อครับไปเลยครับ เนี่ยครับผม
เลิกเย็น
เลิกเย็นมาก
ลงปุ๊บเสร็จปั๊บตกหนัก
โอ้โห ได้เลขปุ๊บผมน้ำมนต์ปั๊บเลยนะครับ
อืม
ตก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 เลยนะครับดูดิ ตกหนักด้วยครับไม่ได้ตกเบาๆเลยครับ โอ้ยจะทะ ครับผมยังไงวันนี้ก็กลับก่อนนะครับฝนตกหนักเลย ฝากกดตาม ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้าหนึ่งด้วยนะครับ นะครับเนาะ
ใช่
<laughs> ไปครับผมออกรูไหนแล้วครับพี่น้องครับไป โอเคออกรูนี้ นะครับรอบหน้าจะไปขอหวยไหนค่อยว่ากันไป โอชิโอชิโอเคถูกไหมเนี่ยถูกไหมเนี่ย เอ๋ เอ๋
ก็ที่พอเมื่อกี้
เออไม่รู้สิ